สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมา spoil ของฟรีกับน้องๆค่ะ แต่พี่แป้งมีคำถามให้น้องๆคอมเมนต์นะคะว่าวันนี้มีการบ้านวิชาอะไรบ้าง และของชิ้นนี้นะคะน้องๆจะเป็นหมวกฟุตบอลทรงสูงแบบนี้นะบอกเลยว่าสวยมากๆแจก 1,500 ชิ้น และชิ้นที่2นะคะน้องๆจะเป็นถุงมือฟุตบอลแบบนี้นะคะแต่มันเป็นปีกค่ะบอกเลยว่าพอเราใส่มาเนี่ยปีกเราเด่นมากๆเลยนะอันเบ้อเริ่มเลยนี่ และเขาแจกทั้งหมด 1,500 ชิ้น 2 ชิ้นนี้คือ 3,000 ชิ้นค่ะ ซึ่ง map ที่น้องๆจะต้องเข้าไปเล่นเนี่ยนั่นก็คือ map แบบนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีของฟรีมาแจกใน map แบบนี้พี่แป้งเคยสอนน้องๆไปแล้วนะคะ ว่ามันต้องเล่นยังไงบ้างก็จะพาไปดูคร่าวๆก่อนค่ะว่าเป็นยังไง ซึ่งพอน้องๆเข้ามาเนี่ยมันคือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องเข้าไปเตะฟุตบอลค่ะ ซึ่งมันจะแบ่งเป็นแบบคนละทีมนะน้องๆฝั่งน้ำเงินฝั่งแดงอะไรแบบนี้นะน้องๆก็เข้าวงกลมไปแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้อีเวนต์นี้นะคะมันยังไม่มานะน้องๆและจะมาในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งมันอัพมาพี่แป้งก็เลยมาบอกน้องๆก่อนว่าเผื่อใครนะที่อยากได้ก็มารอติดตามช่องพี่แป้งชมได้ค่ะ เพราะว่าพี่แป้งว่าหมวกกับปีกมันก็ค่อนข้างที่จะน่ารัก แต่พี่แป้งไม่มั่นใจนะคะน้องๆว่าจะมีของชิ้นอื่นใน map นี้ตามมาอีกหรือเปล่า ถ้ามีเมื่อไหร่พี่จะรีบมาอัปเดตให้กับน้องๆเลยค่ะ ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมบอกพี่แป้งด้วยนะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยเด้อ